เป็นข่าวของฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์นะครับแชมป์โลกไร้พ่ายชาวอเมริกันประกาศเตรียมแขวนนวมในปี 2015 ครับฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์นะครับเจ้าของแชมป์โลก 2 สถาบันนะครับในรุ่นเวลเทอร์เวทของสภามวยโลกแล้วก็สมาคมมวยโลก ออกมาเปิดเผยนะครับก่อนขึ้นชกนะครับไฟต์สำคัญในวันเสาร์นี้กับมาร์กอสไมดานายอดมวยชาวเจนตาที่ลาสเวกัสโดยบอกว่านะครับเขาอาจจะแขวนนวมนะครับในปี 2015 สำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นฟลอยด์ที่ชนะไมดาน่าไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์นะครับโดยฟลอยด์เปิดเผยว่าหลังจากการชกกับไมดาน่าแล้วนะครับเขาจะขึ้นชกอีก 2 ไฟต์นะ
ครับ
ก็คือในปี 2015 นั่นแหละนะครับหลังจากนั้นก็จะไปหันไปเน้นนะครับทำแบรนด์ของ เมย์เวทเธอร์โปรโมชั่นนะครับหันไปเป็นโปรโมเตอร์นั่นเองนะครับให้โด่งดัง
ครับ
โดยกำหนด 2 ไฟต์นะครับที่เหลือของฟลอยด์เนี่ยจะชกกันในเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็กันยายนปี 2015 ส่วนคู่ชกเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะต้องลุ้นกันว่าจะมีแมนนี่ปาเกียวด้วยหรือเปล่านะฮะ
คือเป็นไฟในฝัน
ไปได้ฝันนะ
ของคนหลายๆคน
ก็คือฝันกันมานานแล้วล่ะก็น่าจะฝันต่อไปนะ
คือฟลอยด์เขาเหลือสัญญาอีก2ไฟต์ไงตามสัญญาที่ทำไว้กับโปรโมเตอร์ทีวีใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ ครับส่วนปาเกียวก็เหมือนจะหันไปเล่นการเมืองแล้วล่ะ
อืม
ปาเกียวก็
ทำไมอยากให้ปาเกียวไปต่อยเขาจังเลยพวกเนี้ย
ฮะ มันเป็นไฟต์ในฝันไงฮะคือต่างคนต่างเก่ง
อ๋อ อ๋ออยาก
คือเหมือนกับว่าเป็นสุดยอดมวยแห่งยุคทั้งสองคน
ใช่